เรื่องของการที่ผู้นำจิตวิญญาณก็ดีรัฐมนตรีกลาโหมไทยเองก็ดีและรัฐมนตรีอีกหลายคนรวมทั้งนายกเองก็พูดนะมั้งว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่
ครับ
no man's land ต่างคนต่างถอย
อือฮึ
อ่ะอย่างนี้เนี่ยพลาดละนะ
อือฮึ
อันที่สองวันนี้เนี่ยเขาไปศาลโลก
ครับ
เขามีหลักฐานพร้อมหมดละ เราบอกเราไม่ยอมรับศาลโลกแล้วเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราจะถูกลากขึ้นไปได้อย่าลืมว่ามันมีเวที ยู เอ็น อีกนะคะ
ครับครับ
เอ่อเรามีทีมกฎหมายหรือยังตั้งทีมกฎหมายหรือยัง International Law Firm เก่งๆจ้างมาหรือยัง
ที่จะมาสู้
ที่จะมาสู้กระทรวงยุติธรรมทำอะไรอยู่
ครับ
นายกทำอะไรอยู่
ครับ
มันต้องเริ่มที่จะตั้งคณะทำงานชุดนี้เตรียมสู้เราไม่รับศาลโลกจริงแต่ท้ายที่สุดมันต้องถูกลาก
อือฮึ มันต้องเตรียม
คือที่ปรึกษาที่ปรึกษากฎหมายที่เก่งคือไม่ต้องขึ้นศาล
ถูกไหม อ่า
นะถ้าพี่น้องประชาชนฟังอยู่ทนายที่เก่ง
อ่า อ่า
ไม่ใช่ทนายที่จะไปชนะที่ศาลทนายที่ทำให้ไม่ต้องขึ้นศาล
ไม่ต้องขึ้นศาลถูกไหมคะถูกต้องนะและ